สวัสดีค่ะพ่อพี่น้องมาพบกับช่อง Mr. and Mrs. Moo Style นะคะมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์วันที่ 28 นะคะมื้อนี้ฝนตกเมิดมือค่ะ อากาศครึ้มนะคะ พอดีข้าวเหนียวออมสินเมิดค่ะออมสินก็เลยไปหาซื้อข้าวเหนียวอยู่ร้านจีนมาค่ะ แต่ร้านจีนมื้อนี้บ่มีข้าวเหนียวเด้อค่ะข้าวเหนียวเหมิดคือกันค่ะสินก็เลยได้แต่ข้าวเจ้ามาค่ะ มาเบิ่งเด้อค่ะว่าสินเอาอหย่างมาเนี่ยนี่ทุกคนหูเนาะค่ะเนาะว่าเป็นอีหยังเนาะนี่ค่ะร้านจีนเพิ่นมีขายค่ะ สำหรับเฮ็ดยำเนาะค่ะเนาะ สิกะลูกชิ้นค่ะพ่อพี่น้อง มาไปกินก๋วยเตี๋ยวขาดก็ได้เลยค่ะเนี่ยค่ะ นี่ เนี่ยสินพยายามจะไปซื้อตัวเนี่ยค่ะ มาประมาณ เป็นประมาณ เกือบ2 เดือนนะ เพราะว่าสินไปบ่เคยทานจักเทียค่ะ นี่สินชอบตัวนี้มากๆเลยค่ะเนี่ยค่ะ จะเป็นขนมจีนนะคะเส้นขนมจีน นี่นะไปมาบ่ค่ะสินซื้อมา3เลยค่ะพ่อพี่น้อง3นะคะ แล้วก็สินซื้อหน่อไม้มาค่ะ นี่หน่อไม้นะคะอยู่นี่เขาจะขายแบบนี้แหละค่ะเพราะอย่างนอกสินจะเอาตัวนี้ค่ะ แทนนะคะ ขาดไม่ได้ตีนไก่ค่ะ เดือนหนึ่งช้อปปิ้งเทื่อนึงค่ะ อยู่ร้านจีนเนี่ย เดือนหนึ่งสินจะไปช้อปปิ้งเทื่อนึงด้วยค่ะพ่อพี่น้อง นี่ อันนี้ก็คือเป็ดเป็ดเป็ดนะคะ ที่สินซื้อมา ปลาหมึกค่ะพ่อพี่น้อง สินเอามาไอ้นี่ค่ะเฮ็ดขนมจีบกินนะคะพ่อพี่น้องเพื่ออยากเพื่อหิวประมาณนี้ค่ะ ปลาค่ะอยากปลาสวายเราสิมากมากค่ะพ่อพี่น้อง กะทิ นี่ค่ะซื้ออยู่ร้านจีนเพิ่นมีขายด้วยค่ะ คือจังบ้านเฮานี่แหละ แต่ว่าสิน่าจะไปซื้อเช้าเกาะบัดนี้เช้าเกาะมันมีแค่กล่องนี้หน่อยนะคะสินก็เลยมา2กล่อง นี่อันนี้คือขนุนค่ะพ่อพี่น้องขนุนอ่อนเนาะเวลาอยากกินซุปบกหมี่เฮาก็เอาตัวนี้แหละค่ะซุป ตั้งแต่สินมาอยู่นี่นะคะ ประมาณ6 เดือนสินบ่เคยกินซุปบกหมี่ค่ะมื้อนี้ ก็เลยซื้อมาค่ะ เพื่อว่าอยากกินซุปบกหมี่ก็สิได้กินเนาะ อันนี้เป็นบกกูดค่ะบกกูดสดนะคะแช่แข็งไว้ สินของสินมีแต่บกกูดแห้งนะคะ ก็เลยซื้อบกกูดสดมาจากน้อย ตอนค่ะพ่อพี่น้อง นี่รากบัวค่ะ สินว่าสินจะมาเฮ็ดขนมรากบัว เดี๋ยวสินต้องไปเบิ่งใน YouTube ก่อนค่ะว่าเพิ่นเฮ็ดจังไดเนาะก็เลยเอาแบบนี้มาก่อน นะคะ ชาค่ะ มาผสมกับพวกชาที่สินเฮ็ดนะคะ สินจะมีชาดอกเอลเดอร์นะคะ มีชาหญ้าอินยืดนะคะ แล้วก็มีชา ดอกฟันสิงโตค่ะ แต่ว่าสินจะเอานี่มาผสมน้ำนะคะ แฟนอยากมา mix น้ำค่ะ ตัวนี้คือเกี๊ยวนะคะพ่อแม่พี่น้องเนี่ยค่ะสินจะไปแช่แข็งไว้ เวลาจะกินค่อยเอาออกมานะคะได้อยู่โดนๆนะ นี่ค่ะ กะทิชาวเกาะมีแต่กล่องซ้ำนี่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง อยู่ร้านจีนตอนนี้มีแต่กล่องซ้ำนี่นะมื้อนี้วันที่28นะคะ มื้ออื่นเขาอาจจะลงใหม่ก็ได้สินก็บ่ฮู้เนาะ นี่ค่ะ มีแต่กล่องประมาณนี้เลยซ้ำนี้เลยค่ะ ชัดไหมเอ่ย ข้าวมาผสมกับข้าวเจ้าค่ะข้าวนี่ ข้าวแม่ศรีเรือนนะคะ สิจะมาผสมกับข้าวเจ้า หรือผสมกับข้าวเหนียวก็ได้ค่ะพ่อแม่พี่น้องให้มันเป็นสี เป็นสีอย่างข้าวก่ำบ้านเฮาแหมไผฮู้จักข้าวก่ำเนี่ย ไปร้านจีนสินจะมีแต่ขนมสินจะมีขนมนี่เข้ามา ประจำนะคะ นี่สินซื้อมา2ถุงนะคะหน่อไม้ แล้วก็กุ้งค่ะนี่ร้านจีนเขาจะมีกุ้งแบบนี้นำนะคะ แล้วก็กุ้งเป็นโตๆอ่ะพอดีกุ้งเป็นโตๆมันอยู่ราคา9พาวนะคะ9พาว8พาว9พาวที่นี่สินบ่ทันได้มีรายได้นะคะสินทันได้มีงานสินก็เลยบ่ทันได้ซื้อเอากุ้งแบบนี้มาก่อนค่ะพ่อพี่น้องเอากุ้งแบบว่าเฮา เวลาเฮาอยากกินตำส้มเฮาก็ผสมกับตัวนี้ได้เนาะค่ะพ่อพี่น้อง มะนาวค่ะพ่อพี่น้อง นี่ค่ะเดี๋ยวสินสิเบิ่งเด้อว่ามันสินซื้อมาหลายจังไดเนาะมื้อนี้ นี่ข้าว5กิโลค่ะพ่อพี่น้องข้าวเจ้านะคะข้าวเหนียวบ่มีเดี๋ยวมื้อหลังสิไปเบิ่งค่ะ ขาดบ่ได้ค่ะออมสินจะขาดข้าวเหนียวบ่ได้ถึงเดือนนะคะสินจะไปพยายามไปหามานะคะ ค่ะนี่ค่ะคือของที่สินซื้อมาจากร้านจีนเนาะค่ะพ่อพี่น้อง เห็นบ่คะ นี่ นะคะทั้งหมดเนี่ยที่สินซื้อมาจะอยู่79พาวด้วยค่ะพ่อพี่น้อง79พาวตีเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ราคาประมาณ 3,000 บาทนะคะพ่อพี่น้อง สินคิดที่ราคา38บาทต่อ1พาวด้วยค่ะเนี่ยค่ะ38เกือบ30เกือบ40ค่ะต่อ1พาวนะจะอยู่ที่ราคา 3,000 นะคะซ้ำนี่แหละค่ะพ่อพี่น้อง ค่ะโอเคค่ะเป็นยังไงนะคะนี่แหละค่ะคือที่สินให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ตอนเนี้ยสินน่ะบ่ได้เฮ็ดงานนะคะ จะค่อนข้างใช้จ่ายเยอะเหมือนกันในการกินอาหารนะคะ <laughs> พ่อแม่พี่น้องโอเคค่ะเดี๋ยวพ้อกันใหม่นะคะเดี๋ยวสินจะเอาของพวกนี้ไปเก็บใส่ตู้เย็นก่อนค่ะพ่อพี่น้องสินก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะมีความสุขหลายหลายค่ะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำๆรวยๆกันทุกคนเด้อค่ะโชคดีเข้ามาหาทุกวันทุกวินาทีทุกเวลา ขอบคุณค่ะเจอกัน EP หน้าค่ะบ๊ายบาย